ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านอีกเช่นเคยนะครับพบกับผมไบร์ทเหมือนเดิมนะครับวันที่ผมปล่อยคลิปลงวันนี้นะครับจะเป็นวันที่ทาง Vivo เนี่ยจะเปิดตัว SmartPhone รุ่นใหม่ล่าสุดของเขานะครับก็คือเจ้า Vivo V19 นั่นเองนะครับซึ่งเป็น SmartPhone ที่จะออกมานานสักพักแล้วนะครับแต่ก็เกิดวิกฤตการณ์โควิด -19 นะทำให้เกิดการเลื่อนมาสักพักเลยนะโดยเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการแกะกล่อง Preview เจ้า Vivo V19 รุ่นนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะครับฝาหลังหรือว่าวัสดุการดีไซน์มันสวยงามไหมและผมก็จะพาไปดูจุดเด่นที่น่าสนใจของเจ้า Vivo V19 ตัวนี้กันนะครับว่ามันมีจุดเด่นอะไรที่น่าสนใจที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องตัดสินใจซื้อกันบ้างนะครับโดยถ้ามีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่แล้วรู้ราคาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำการใส่ราคาไว้ให้ในใต้คลิปใน description ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปแกะกล่องเจ้า Vivo V19 ตัวนี้พร้อมกันเลยดีกว่าไปชมกันเลยครับ สำหรับอันนี้จะเป็นรูปร่างหน้าตาของกล่องของเจ้า Vivo V19 นะครับ โดยเป็นกล่องที่ใหม่เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะซีลใดๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับโมเดลที่เราได้มานะครับ ก็จะเป็น Vivo 1933 หรือว่า Vivo V19 นั่นเองนะครับ สี Gem Black นะครับผม โดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ RAM 8 GB แล้วก็ Internal Storage 128 GB นะครับ จะมีจุดเด่นนะครับ เขียนอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็คือจะมีจุดเด่นเรื่องกล้องหน้าคู่นะครับ ชาร์จไว 3.3 วัตต์ของ Vivo FlashCharge 2.0 นะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีชาร์จไวของเขา แล้วก็ตัวโหมด Super Night Selfie นั่นเองนะครับ ผมก็จะผ่าทะลุซีลไปเลยนะครับผม กล่องค่อนข้างที่จะแน่นหนาพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องอีกทีนึงนะครับ เขียนว่า V19 แล้วก็มีวงกลมนะครับซ้อนหลาย ๆ ชั้นก็คือน่าจะชูจุดเด่นในเรื่องของกล้องนะครับผมนี่สวยงาม ด้านในกล่องนะครับผมก็จะมีตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสายชาร์จนะครับแถมมาให้ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมนะครับ รวมถึงคู่มือต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ Quick Start Guide นะครับ แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับการรับประกันตัวเครื่องนะครับ สายชาร์จที่ให้มาตัวนี้ก็จะเป็นสายสีขาวนะครับ เป็นแบบ USB Type A to USB Type C นั่นเองนะครับ ก็เอาไว้สำหรับทำการ แล้วก็สังเกตนะครับ ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์เหมือนรูปสายฟ้าด้วยนะครับ2เส้น แล้วก็มีเขียนว่า 2.0 นะครับ ตัวนี้จะเป็นโชว์ว่าสายไฟตัวนี้รองรับเทคโนโลยีการชาร์จไว ซึ่งตัวนี้ครับจะเป็นสัญลักษณ์บอกนะครับว่าสายไฟตัวนี้ครับรองรับเทคโนโลยีการชาร์จไวของ Vivo ที่ชื่อว่า Vivo FlashCharge 2.0 นั่นเองนะครับ ต่อมาสิ่งที่มีมาให้ในกล่องก็จะเป็นเคสใสนะครับแบบ TPU นิ่มๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเคสแถมของ Vivo ทุกรุ่นเนี่ยทำมาได้ดีอยู่แล้ว สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแยกเผื่อใครที่ไม่อยากไปหาซื้อเคสเครียดไปหาซื้อเคสหรือว่าจะใช้ไปชั่วคราวก่อนนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะ ด้านหน้าตัวซองเขาเขียนเลยนะครับว่าหน้าจอนี้มี Fingerprint Sensor อยู่นะครับ ก็คือมีเซ็นเซอร์ในการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจออยู่บริเวณตรงนี้นะครับผม อันนี้ด้านหลังนะเรามาแกะดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ หน้าตาของ Vivo V19 นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นสี Gem Black นะครับผมก็จะเป็นสีออกดำนะครับ แล้วก็มีการสะท้อนของฝาหลังนั่นเองนะ ก็ลองดูนะครับว่าสวยหรือเปล่าอันนี้สะท้อนแสงด้วยนะ เวลาเราโดนแสงไฟนะครับนี่จะสะท้อนเป็นสีแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ Ultra O Screen นะครับผมขนาด 6.44 นิ้ว พร้อมกล้องหน้าคู่ที่โดดเด่นมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในกล่องกันต่อนะว่ามีอะไรอีกหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวตัวเครื่องวางไว้ก่อนนะครับสวยๆแบบนี้สำหรับในกล่องสิ่งที่ให้มาอีกนะครับก็คือนี่อะแดปเตอร์ชาร์จไวของเขานี่เขียนไว้เลยนะครับว่า Vivo FlashCharge 2.0 นะครับแล้วก็มีรูปสายฟ้า 2 เส้นแบบนี้นะครับผมตัวนี้สามารถชาร์จไฟได้กำลังไฟสูงสุดที่ 33 วัตต์ก็คือ 11 โวลต์ 3 แอมป์นะครับก็คือ 11 คูณ 3 ได้ 33 นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการใช้เทคโนโลยีชาร์จไวของเขานะครับก็อย่าลืมใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้คู่กับสายที่เขาแถมมาให้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับที่มีสัญลักษณ์ Vivo FlashCharge 2.0 ของเขานะครับอะแดปเตอร์เนี่ยขนาดก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นมากว่าตัวเดิมๆพอสมควรนะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนี่ขนาดกำลังพอดีมือสามารถพกพาได้อยู่นะครับและสิ่งต่อมานะครับก็คือจะเป็นหูฟังเป็นสิ่งที่มือถือหลายแบรนด์หลายยี่ห้อหลายๆรุ่นไม่แถมมาให้แต่ว่า Vivo เนี่ยแถมมาเกือบทุกรุ่นเลยนะครับอันนี้เป็นหูฟังแบบแจ็ค 3.5 มิลนะครับของ Vivo เขานะครับโดยมีตัวรีโมทคอนโทรลมาให้นะครับตรงนี้มีปุ่มสามารถ control เล่นเพลงอะไรได้แล้วก็มีไมค์ในตัวนั่นเองนะครับสามารถใช้ในการคุยโทรศัพท์ได้สบายๆเลยแล้วก็รูปร่างหูฟังจะเป็นหูฟังแบบ earbud นั่นเองครับก็คือจะเป็นหูฟังแบบนี้ไม่ได้แหย่เข้าไปในรูหูนะครับผมก็ใครที่ชอบการใช้หูฟังแบบใส่สบายไม่เจ็บหูมากอันนี้ก็คือเป็นหูฟังแบบ basic ทั่วไปเลยสามารถใช้งานได้เลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็หมดคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้แล้วเรามาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับฝาหลังนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามมีการสะท้อนแสงแบบนี้สี Gem Black นะครับวัสดุฝาหลังตัวนี้เป็นกระจกนะครับผมแต่ว่าเป็น Gorilla Glass อะไรนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับมีเขียน vivo นี้ด้านบนมีกล้องนะครับตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลังถึง4ตัวด้วยกันนะครับอันนี้ครับจะเป็นกล้องหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ต่อมาตรงนี้จะเป็นกล้องเลนส์ Ultra Wide นะครับความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับแล้วที่เห็นด้านบนตรงนี้ครับก็จะเป็นกล้องตัว Depth Sensor เอาไว้วัดระยะชัดลึกชัดตื้นในการถ่าย Portrait นั่นเองช่วยในการถ่าย Portrait ให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับตรงนี้อีก 1 ตัวความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะครับและตัวสุดท้ายตรงนี้จะเป็นกล้องเลนส์ macro นะครับสำหรับทำงานถ่ายวัตถุระยะใกล้ๆนั่นเองความละเอียด 2 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับเท่ากับจะเป็น 48 บวก8บวก2บวก2นะครับผมโดยค่า f-stop ของตัวกล้องหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 1.8 นะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงกล้องยอดนิยมของเทรนด์ปีนี้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมอยู่ด้านซ้ายบนหลายๆรุ่นก็เริ่มเหมือนกันนะครับเรื่องของการดีไซน์กล้องนะครับก็น่าจะเป็นดีไซน์ที่ใช้ง่ายใช้ได้จริงลงตัวที่สุดแล้วนะมาดูด้านล่างตัวเครื่องกันบ้างครับตัวนี้ครับด้านซ้ายสุดจะมาพร้อมกับแจ็ค 3.5 มิลตัวนี้ครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับตัวนี้มีแจ็ค 3.5 มิลมาให้ได้ใช้งานหูฟังแล้วก็ไมค์นะครับผมไม่ได้ถูกตัดออกเหมือนรุ่นอื่นๆนั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นไมค์สำหรับทำการสนทนานั่นเองมาให้ 1 ตัวพอร์ต USB Type C นะสามารถชาร์จเทคโนโลยีตัว Vivo FlashCharge 2.0 ได้นะครับใช้ได้ที่กำลังไฟสูงสุด 33 วัตต์นะครับและตรงนี้นะครับผมจะเป็นลำโพง 1 ตัวนะครับสำหรับทำการเสพมัลติมีเดียต่างๆจะอยู่ทางด้านขวาของตัวเครื่องซึ่งเวลาเล่นเกมนะครับถ้าเราจับอย่างนี้นะครับก็จะไม่บัง ตัวลำโพงแน่นอนอันนี้เป็นจุดดีของการดีไซน์ลำโพงไว้ด้านขวานะครับต่อมาครับด้านซ้ายของตัวเครื่องก็จะมีเพียงปุ่ม volume up volume down สำหรับเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power สำหรับเปิดปิดเครื่องหรือหน้าจอนะครับสำหรับด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับตรงนี้ก็มีเพียงสล็อตนะครับสำหรับทำการใส่ซิมนั่นเองแต่ผมมาสำหรับสล็อตสำหรับใส่ซิมที่ให้มาครับก็จะเป็นแบบ triple slot นะครับก็คือสามารถรองรับการใช้งาน2ซิมได้พร้อมกันแล้วก็สามารถทำการใส่ micro SD card เพิ่มเติมได้นะครับสุดท้ายนะครับด้านบนตัวเครื่องก็มีเพียงไมค์สำหรับทำการตัดเสียงรบกวนอยู่1ตัวนะครับโดยสังเกตด้านขวาบนตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับกล้องหน้าคู่2ตัวนะครับด้านซ้ายตรงนี้จะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด32ล้านพิกเซลนะครับ IBT 2.1 นะครับแล้วก็ด้านขวานะครับจะเป็นกล้องรองนะครับความละเอียด8ล้านพิกเซลโดยเป็นกล้องมุมกว้างเลนส์ ultra wide นั่นเองครับถ้าว่าตัวนี้ก็คือกล้องหน้าหลักเนี่ยความละเอียดสูงและกล้องรองนะครับก็คือเป็นกล้องที่ภาพมุมกว้างทำให้เราสามารถเซลฟี่ภาพมุมกว้างได้ได้เห็นภาพวิวบรรยากาศมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปนะว่าตัวนี้นะครับกล้องหน้าจะมีโหมดพิเศษที่เรียกว่า Super Night Selfie นะครับช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพเซลฟี่คืนนี้ที่แสงน้อยให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยสิ่งที่สังเกตเห็นได้อย่างแรกว่าจุดเด่นเขานะครับก็คือเรื่องของหน้าจอเลยนะครับขนาดใหญ่ถึง 6.44 นิ้วนะครับแล้วก็ภายในมันเป็นแบบ Super AMOLED ด้วยนะครับสังเกตได้เลยว่าสีสันสดใสสวยงามมากๆแล้วก็แสงของหน้าจอเนี่ยสว่างมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมเปิดอยู่แค่ครึ่งเดียวนะครับถือว่าสว่างมากๆแล้วนะครับแล้วก็เขาเคลมมาว่าสีเนี่ยเที่ยงตรงมากๆความละเอียด Full HD เนี่ยเพียงพอแล้วนะครับผมในขนาดตัวเครื่องนี่กำลังดีเลยครับกำลังพอดีมือเลยเดี๋ยวผมจะ Preview ตัวโหมดกล้องให้ดูกันคร่าวๆนะครับผมสำหรับการถ่ายภาพเนี่ยก็จะมีมุมมองกว้างพิเศษก็คือเลนส์ ultra wide นั่นเองนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีตัว bokeh ก็คือการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับนี่ครับสังเกตว่าเมื่อถ่ายอยู่นะครับก็คือด้านหลังก็จะเบลอละลายเลยอันนี้คือกล้องอันนี้ก็คือจุดเด่นของตัวกล้อง bokeh นะครับที่มันเป็นสีแดงอยู่ด้านหลังตรงนี้นั่นเองอันนี้คือกล้อง bokeh นะครับแล้วก็จะมีโหมด super macro ถ่ายระยะใกล้ๆนั่นเองก็จะเป็นกล้องตัวด้านขวาตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบส่องพระถ่าย macro นี้เหมาะเลยโดยอันนี้จะเป็นกล้องหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนะครับโดยความละเอียดการถ่ายปกติเนี่ยเขาจะคำนวณให้แล้วแต่นะครับปกติถ้าเกิดในที่แสงน้อยจะเป็นความละเอียด 12 ล้านพิกเซลแต่ถ้าเกิดว่าในที่แสงมากก็อาจจะเป็นความละเอียด 48 ล้านพิกเซลแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากถ่ายโหมด 48 ล้านพิกเซลเลยนะครับไปในโหมดตัว 48 ก็จะมีให้เหมือนกันนะครับก็สามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงได้นั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่า 48 ล้านจริงๆเพียงพอแล้วนะครับขอให้ตัวเลนส์ตัวกล้องคุณภาพมันดีนั่นเองนะครับอันนี้ตัวกล้องหลักเนี่ยสามารถทำการ digital zoom ได้ที่ 2x นะครับไม่มีกล้อง tele มาสำหรับเจ้า V19 ตัวนี้นะครับมีการถ่าย portrait นะครับซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของ Vivo เขาอยู่แล้วในเรื่องของการถ่าย portrait เพราะว่ามีตัวกล้องเลนส์ bokeh แล้วก็มีตัว beauty mode ต่างๆ ปรับรูปร่างของผู้หญิงอันนี้ผู้หญิงน่าชอบน่าจะถูกใจกันนะครับแล้วก็ยังมีโหมดกลางคืนมาให้อยู่นะครับช่วยในเรื่องของการถ่ายในที่แสงน้อยนะสำหรับกล้องหลังอันนี้ก็มีมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่มีเพิ่มเข้ามาแล้วก็พิเศษในรุ่นนี้เลยก็คือในเรื่องของตัว Super Night Selfie นะครับผมก็คือการ ถ่ายภาพเซลฟี่นี่สังเกตว่าโหมดกลางคืนเนี่ยสามารถใช้กับตัวกล้องหน้าได้ด้วยนะครับคือในการเซลฟี่ที่แสงน้อยเนี่ยก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นอีกอันนึงที่เขาชูมานะครับส่วนตัวโหมด Pro ก็ยังมีมาให้ครบครันนะครับสามารถใช้งานได้เลยในรุ่นนี้เนี่ยจะมีโหมดตัวการสั่นพิเศษเพิ่มเข้ามาตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการสั่นของตัววิดีโอได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยผมมองว่าตัวกล้องเนี่ยก็จะเอาตัวกล้องเลนส์ ultra wide มานะครับมาทำการ crop แล้วก็ใช้ EIS นะครับใช้ตัวซอฟต์แวร์ในการช่วยการสั่นนะครับก็จะทำให้สามารถการสั่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีเรื่องของฟีเจอร์การสั่นที่ดีมากยิ่งขึ้นในเจ้า Vivo V19 นะครับสุดท้ายนะครับใครดูคลิปนี้อยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิป Review มือถือ SmartPhone gadget รุ่นใหม่ๆที่จะออกมาต่อจากนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับการแกะกล่อง Preview เจ้า Vivo V19 ตัวนี้ครับผมก็ขอจบคลิปคร่าวๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้อยากรู้อะไรเพิ่มเติมอยากให้ทดสอบอะไรนะครับรอใน Review เต็มสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์นะครับผมขอตัวไปทำการทดสอบเจ้า Vivo V19 รุ่นนี้กันก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ติดตาม Review บทความเต็มกันได้นะครับช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย